ครับหลังจากที่ฟักทองผมเริ่มมีปัญหาในเรื่องของแมลงเต่าทอง แล้วก็แมลงหลายๆอย่างลงไปแม้กระทั่งในเรื่องของการที่มันจะเป็นโรคเนี่ยครับใบหงิกใบงอแบบนี้ครับ ก็มีสมาชิกหลายๆคนถามมาว่าจะต้องแก้ไขอย่างไร นะครับถ้าปกติถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เขาปลูกขายจริงๆเขาจะรู้ว่าทันทีว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันติดเชื้อไวรัสเขาว่ากันนะครับเขาก็ให้ใช้สารเคมีนะครับแต่ผมก็ได้ไปสืบค้นแล้วผมก็คิดว่าจะลองใช้เนี่ยครับ ที่มันเป็นแบบธรรมชาตินะครับเชื้อราบิวเวอเรียครับเห็นไหมครับ ป้องกันในเรื่องของการกำจัดหนอนเพลี้ยไฟเพลี้ยแจ้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับ ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดครับผม นะครับเป็นสารชีวภาพ นะครับ ไทยไม่แพ้ไทยครับเป็นเชื้อราที่ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเกษตรอินทรีย์แล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้จักดีนะครับ มันเป็นแบบนี้ครับมันเป็นไม่กี่ต้นแต่ว่ามันก็ต้องฉีดพ่นเพื่อที่จะป้องกันต่อไปนะครับ วิธีการใช้นะครับเราก็จะใช้เชื้อราบิวเวอเรียเนี่ยไปผสมน้ำประมาณ1ลิตรประมาณ50กรัมนะครับผสมน้ำ1ลิตรหลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก4ชั่วโมงเพื่อที่จะให้มันเกิดการแข็งแรงนะครับถัดจากนั้นเราก็จะมาฉีดพ่นนะครับ ถ้าจะเป็นไปได้ก็แนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเย็นนะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้มีแดดจัดมันจะทำให้ซึมเข้าสู่ผิวของ ฟักทองได้ค่อนข้างจะเป็นอย่างดีครับเชื้อราตัวนี้จะเป็นปฏิปักษ์กับ ในเรื่องของพวกแมลงต่างๆนะครับจะทำให้แมลงอ่อนแอแล้วก็เป็นโรคตายในที่สุดนะครับ และที่สำคัญมันก็จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยต่อคนเราด้วยนะครับนี่ครับ เป็นแบบนี้ครับอันนี้เรียกว่า โรค ใบหงิกใบงอนะครับต่างๆเหล่านี้แตงโมพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ พวกหนอนกออะไรต่างๆใช้ได้นะครับ นี่ครับมันเริ่มที่จะเป็นโรคแล้วนะครับ พอเราไม่ได้ใช้สารเคมีมันก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับ แล้ว แมลงเต่าทองก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้ให้น้าๆได้มาไถให้ นะครับไอ้ส่วนตัวที่มันไม่ได้มีเชื้อโรคมันก็ค่อนข้างที่จะสวยดีนะครับเป็นไปตามที่เห็น นะครับก็ป้องกันไว้ครับถ้ามีเพียงแค่1ต้นหรือ2ต้นนี้เริ่มควรที่จะเริ่มได้เลยนะครับ นี่ครับแมงเต่าทองเห็นไหมครับเยอะแยะมากมายเลย ตามที่เห็นครับ นะครับใช้ได้หมดครับพวกนี้ เชื้อราบิวเวอเรียโอเคนะครับก็มาแนะนำกันวันนี้นะครับ ผมได้ฉีกแล้วก็แช่ไว้อยู่นะครับตอนนี้ แช่เชื้อไว้อยู่เพื่อที่จะ ใช้ฉีดพ่นต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันเรื่อยๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ พาทุกคนได้ทำแล้วก็พาทุกคนได้มาเห็นกันนะครับมันจะได้รู้กันเลยว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับตรงนี้ก็เริ่มเป็นแล้วนะครับ สังเกตจากอาการของมันนะครับ มันไม่เป็นธรรมชาติครับคือถ้าเกิดว่าเป็นธรรมชาติมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ สังเกตดูใบนี้ครับเป็นละ ส่วนถ้าใบปกติเนี่ยมันควรที่จะเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าเริ่มหงิกเริ่มงอแบบนั้นแสดงว่าไม่ใช่ปกติแล้วนะครับคงจะต้องมีการ ใช้แล้วก็รักษากันต่อไปนะครับถ้าไม่หายจริงๆก็คงจะต้องมีการ ตัดทิ้งไปเลยครับไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่แพร่เชื้อให้กับต้นอื่นๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับเมื่อผมได้ใช้บิวเวอเรียแล้วจะเป็นอย่างไรครับผม สวัสดีตอนเช้ากันทุกคนนะครับสวัสดีครับ